สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ DYSMANTLE วันนี้เราจะมาบุกพีระมิดกันดีกว่าไอ้พีระมิดขึ้นไปทางนี้ คราวที่แล้วเราไปบุกเกาะปริศนาแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาบุกพีระมิดเป็นจุดหมายสุดท้ายแล้ว ข้างในมันจะมีอะไร มันต้องมีบอสแน่ๆเลยอ่ะ ไปทางนู้นไปทางนู้น เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อโอ้ลืม โอเค เข้าได้แล้วนี่ไงมหาพีระมิดเอาเลย แล้วยังไงวันนี้ เฮ้ยถืออาวุธไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย มีจอสั่นด้วย ขอเดินดูรอบๆก่อนนะอันนี้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอเคทางเข้าทางเดียว โอ้ ให้อ่านเรื่องราว ไหนแผ่นแรกคือ บันทึกการฝังศพเหรอ
Here lies the immortal king.
ที่นี่มีราชา อมตะ
May he never see again.
ขอพระองค์อย่าได้ทรงเห็นอีก
For all is lost if he lays his eyes
เลย ทุกอย่างจะสูญเปล่าหากเขา มองดูผู้บริสุทธิ์ของเราอีกครั้ง
on our innocent people again.
อะไรอ่ะพวกเขาใช้เครื่องมือที่แหลมคมเหมือนช้อนในการผ่าตัด ไปทางไหนต่อ มีกล่องให้เก็บนะ แต่จะมีกล่องเก็บของหรือเปล่าเนี่ย มีของทุกอย่างเลย เฮ้ย เจอหินนี่ด้วย นี่โอ้ มีตรงนี้เป็นลิ้นเหรออุ้ย น่าจะต้องดูแผ่นหินรอบๆแล้วมั้งเนาะ อ๋อนี่รูปเท้า เรียงไหนก่อนวะ อ๋อลิ้นก่อนแล้วกัน
Here lies the immortal king.
นี่คือราชาอมตะ
May he never speak again.
พระองค์อย่าทรงตรัส
For all is lost if he poisons the air with his lies again.
อีกเลย เพราะทุก อย่างจะหายไปถ้าเขาทำให้อากาศเป็นพิษด้วยการโกหก การตัดลิ้นอ๋อเหมือนกับแยกชิ้นส่วนราชาใช่ไหม นี่แยกลิ้น ไปแล้วเดี๋ยวเท้าล่ะเท้า นี่เท้า
Here lies the immortal king.
ที่นี่มีราชาอมตะ
May he never walk again, for all is lost
ขอพระองค์อยากทรงเดินเหรอ
if he strides over the earth again.
เพราะทุกสิ่งจะสูญหายไปหากเขาก้าวข้ามแผ่นดินอีกครั้ง เป็นการเดิน การเดินเป็นเรื่องยากเมื่อกระดูกของคุณแตกเป็นเสี่ยงๆโอเคเหมือนกับไอ้พวกนี้มันแยกชิ้นส่วนราชาใช่ไหม เพื่อไม่ให้ฟื้นคืนชีพอ่ะอันนี้คือ อะไรอ่ะ ต้องมีอะไรข้างในสิ อ้าวแล้วไงต่อวะเนี่ย กลับออกไปเลยเอ้ยอันนี้ขึ้นเอ้ยขึ้น ไปประตูอื่น มั้ง อ๋อเมื่อกี้มันสั่นนี่หว่า นี่ไงประตูนี้ต่อ อันนี้คือ โว้ ตั้งไม่ได้ด้วยมุกไม่พอ มีอีกไหม ไหนนี่ประตูนี้ ข้างบนเหว โอ้มีอันนี้ด้วย อ๋ออันนี้มาเอาไอ้ชิ้นส่วนนี่ อันไหนอีกมีอีกประตูนึง เหมือนจะไม่มีศัตรูเพราะว่า มันไม่ต้องถืออาวุธนี่ แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือสุดแค่นี้ ทางขวาก็สุดแค่นี้ทางซ้ายก็สุดแค่นี้ เข้ามารับรู้ไหนขอดูอีกรอบ เข้ามาก็ไม่มีอะไรนี่มีแค่เนี้ย หาทางออกไม่เจอ มีลิ้น ออกอีกฝั่งนึง โอเค หมดเรื่องหมดธุระ <laughs> มีแค่เนี้ยเหรอกลับแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อย โอเคแล้ว ต้องกลับไปที่ Escape Pod Escape Pod ก็คือที่นี่ The Cloud ไอเนี่ยมันเข้ายังไงวะเนี่ยไอสองจุดนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมต้องกลับก่อน กลับมาที่นี่ ไป เดี๋ยวต้องไปทำไอ้ดาบนี่ซะหน่อย น่าจะต้องอัปเกรดเยอะเลยนะเนี่ย ไอเนี่ยเอากลับไปด้วย ผมไม่ใช้แล้วที่เนี่ย นึกว่าจะต้องสู้ในพีระมิด <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาวาร์ปกลับบ้านมา เดี๋ยวเดินข้ามทะเลทรายไปเลยดีกว่านี่มานี่เลย เดี๋ยวจะเจอซอมบี้จะได้เก็บมุกไปด้วย ตรงนี้มีใครอยู่ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยจะตาย ตายจะตาย โอ้ยอื้อหือแม่นจังวะ โอ้โห วิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยมันหาไม่เจอเว้ยแอบ นี่ไง นี่ไงไอ้พวกนี้ แม่งปลาแม่นมาก ขอมุกอีกสักหน่อย นี่ไง อุ้ย เอาอีกแล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อน แอบ พวกนี้แม่งจะเก่งไปไหนเนี่ย ไอตัวปาระเบิดแม่งปาแม่นจัด มาดิวะ โอ้ย นี่ไงต้องตัวไอ้นี่ โอเค ไปดีกว่า ไปที่เดอะคลาว นี่ ออกมาที่นี่ โอ้ซับซ้อน ทำไมไม่แวะกองไฟทำดาบก่อนเนาะ โอเค ผมจะไปไหนแล้วเนี่ย ผมจะต้องมา ที่เนี่ย ผมต้องมาที่เนี่ยเพื่อออก แต่ว่าไอเนี่ย จะได้ เดี๋ยวจะมาอธิษฐานกันไปที่นี่ก่อนดีกว่า เลี้ยวซ้าย ทะลุที่นี่ไป นี่ ขึ้นทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็ขึ้น โอเค เจอละ ไงครับ ไหนวะ เอ้า กดค้างลืม ต้องอัปเกรดไหมเนี่ย เอ้ย มันอัปเกรดนะ มันต้องอัปเกรดนะ นี่ อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อย่างเยอะ อันนี้นะ Power Attack Damage 150% Slow Enemy บวก 50% ถ้าเป็นอันนี้ Power Attack Damage 30% เอง โอ้โห ต้องรออันนี้อัปเกรดเต็มก่อนอะ เต็มแล้วไง อันนี้ไปก่อน โอเค ไปต่อ ผมได้ไออุปกรณ์มาแล้ว ไอ้เนี่ยมันเข้าไงวะ ต้องระเบิดเหรอ เอ้ย เดี๋ยวต้องไปเปิดบ่ออธิษฐานกันนี่หว่า มันก็ต้องลงจากข้างล่างถูกไหม เนี่ย ต้องไปทางเนี้ย ไปไกลด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย ให้อาหาร ให้อาหารไงนะ โยนใส่แม่ง กินไหม ไม่ได้กินเลย เอ้ย ล่วง ชิบหาย เกือบ เอ้า ไอ้พวกนี้โดดตามลงมาด้วย โอ้ มันจะตามไปถึงไหนเนี่ย เหมือนตามไปเป็นตัวล่อให้เราเงี้ยเหรอ อันนี้ต้องการอะไรวะ ข้าวโพดหนึ่งฝัก เดี๋ยวมันจะตามตูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ดีเว้ย เอามา มา กินแล้วตามมา อ่ะ จะตามได้กี่ตัววะ เฮ้ย ผมจะมากองไฟ เอาติดบั๊ก ไอตัวนี้ติดบั๊ก ข้าวโพดหนึ่งฝัก นี่ ไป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  <laughs> ต้องลงนี้มันจะได้ลงไปด้วยได้ เออ ลงมา เอ้า นี่ เรียกพวกนี้มา ติดอะไรกันเนี่ย มันติดอ่ะ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> มันต้องเป็นที่โล่งๆอ่ะ ตามได้ พวกนี้ฉลาด บอยเลย ไปดูกวาง ไหนได้อะไรอ่ะ โอ้โห ปลามาแล้วกัน อธิษฐานเรียบร้อย พวกน้อง ไป กลับ เอ้า ปลดล็อกแล้ว แสดงว่าครบแล้วดิ <laughs> ทำกันเข้าไป แล้วมันจะไม่หมดฤทธิ์เลยเหรอ จะตามไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ โอเค ไปต่อดีกว่า <laughs> โอเค เจอแล้ว ร้านแพช ร้าน โอ้ย จะตามไปถึงไหนวะ ลูบหัวซะหน่อย เดี๋ยวยังตามอยู่ ผมต้องเคลียร์ มันจะมาตรงๆเลยใช่ไหมพวกเนี้ย เอาก่อนอื่นวางกระสอบทรายก่อน เอาไกลไป เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย ตรงนี้มันวางไม่ได้วะ เออ เนี่ย เดี๋ยวนะ วางนี่ปล่อยยังไงวะเนี่ย ซะเลย เกะกะ <laughs> เกะกะ อ๋อ ผมต้องต้อนรับบนนี้ มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะติดกวางแล้วมั้ง น่าจะติดว่ะไอ้พวกเนี้ย เพราะฉะนั้น ผมจะวางไอ้นี่ ผมจะได้เติมกระสุนให้ทันนะ ส่วนด้านข้าง หรือจะเอาหมดเลย ได้กี่อันวะ หมดแล้ว ด้านข้างเหรอ เอาไอ้นั่นหมดเลยเนาะ เออ มันไม่ตรงกลางแล้วอะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ลองดู โอเค แล้วกูจะขึ้น เดี๋ยวนะ แล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นไม่ได้ เอาใหม่ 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 โอเค ได้6ป้อม จะพอไหม6ป้อมเนี่ย เอายัง เอาเลยนะ มาแล้ว ยังไม่เข้ารัศมี เออ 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 เปิด เร็ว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  อุ้ย มันเข้ามาใกล้เกิน เฮ้ย เอาจริงดิ จริงดิ ชนะด้วย แล้วนี่มันเข้าไปทำอะไร เข้าได้เหรอ ลองเข้านะ เข้าไปทำอะไรวะ อ๋อในนี้ก็สำรวจได้ มันน่าจะเข้าทางนี้แล้วไปออกอีกทางนึงอะ อะไรอะเอาชิบหายแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้มีของดีอะ หายแล้วไม่ได้เอาปืนมา ไงดีอะ อันนี้เปิดไม่ได้อีกล็อกหมดเลย เอ้ยต้องเข้าไงวะ ต้องอ้อม นี่ไงออกอีกทางนึงเนี่ย อ๋อ อ๋อคราวนี้ก็ทะลุแล้ว อันนี้ต้องอ้อมไปข้างหลังมัน อ้าว ต้องลงทางนี้เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบ ตกใจ หายแล้ว ต้องโดดลงไปข้างหลัง เนี่ยต้องโดดลงไปตรงนี้ เออ อะไรเฝ้าอะไรอยู่ เหล็ก แค่นี้เหรอ อันนั้นอ๋ออันนั้นบล็อก ไม่ขึ้นทางนี้แหละ โอ้โหเดี๋ยวนะวางระเบิดดีกว่า ว้า เฮ้ยเสื้อให้หมด กล่องอะไรอะ กุญแจ Arc Lab อ๋อไอแลบนั่นไง มันมีห้องที่เราเข้าไม่ได้ วางก่อน โอ้ย โดนด้วย <laughs> โดนด้วยเมื่อกี้นี้ แม่งวิ่งเร็ว อันนี้คือทางออก อ้าวลอยอยู่ได้ไงวะเนี่ย อันนี้มันต้องมีอะไร หันมา เออตายซะ เหล็ก โอ้ อะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แล้วผมก็ต้องออก กูออกนี่ก็ได้ เมื่อกี้เข้าออกเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันยืนไม่ได้นี่หว่า แล้วกุญแจ Arc Lab มา ไปดูซิว่า Arc Lab มีอะไร ถ้าไป Arc Lab มันต้องไปอีกโซนหนึ่ง Arc Lab อยู่นี่ เมื่อกี้ผมอยู่ไหน ตอนนี้ผมอยู่นี่ เดี๋ยวผมวาร์ปกลับบ้านแล้วก็ไปที่ Link Tower ก่อน ตอนนี้มีกองไฟไหมวะ อ๋อไฟอยู่ข้างบน วาร์ปกลับบ้าน โอเค วาร์ปกลับบ้านแล้วผมก็จะมาข้างล่างตรงนี้ เมื่อกี้ลืมนอนไปนอนก่อนเนาะ 2 ทุ่มมานอนสัก10 ชั่วโมง โอเค ตื่น7 โมง ไปไหนต่อก็ไปอาร์คแลบไง ไปเลย ฟาเล่อยู่ที่ฟาเล่ ไม่ได้มานาน เอาเลย รออะไร ข้างในมันจะมีอะไรวะ ตรงไหนวะ มืดวะ โอเค ตรงนี้ ลงลิฟต์ แล้วมันจะมีประตูที่เราไขไม่เข้า นี่ไง ไปแล้ว โอ้ อ๋อ นี่ทางนี้ นี่อะไร โอ้ โอเค มีอะไรอีก นี่อะไรอ่ะ อ๋อ สร้าง ใช้สร้างอะไรวะ อะไรอ่ะ มัด โอ้ ต้องหาไอ้มานาก้อนนี่ว่ะ ไอ้สักเกลี้ยงเลย นี่ก็ต้องเปิดประตูหมดแล้ว เนี่ยไอ้ที่เขียวๆนี่คืออะไร คือเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วหรือเปล่า ที่เขียวๆนี่นะ แดงๆนี่คือยังมีอยู่ อยู่ในนี้วาร์ปกลับบ้านไม่ได้ด้วย ประตูที่เปิดได้มีแค่นี้มั้ง เดี๋ยวผมไปหาไอ้มุกมานามาก่อน มานา เดี๋ยวกลับทางไหนวะเนี่ย หามุกมานา ที่นี่ จะหาที่นี่แหละ ต้องหามาอัพไอ้นั่นด้วย เดี๋ยวนะ หามาอัพเกรดไอ้นี่ด้วย ดาบเนี่ย ใช้101ดาบใช้101ไอ้นี่ใช้30มีหน้าแล้วมันต้องมีให้รีใหม่ ไหน สแกน monster สิ โอ้ ไม่เหลือเลย โอเค งั้นก็ ขาด ที่นี่มีไอ้นี่น้อยด้วยอ่ะ ที่อื่นดีกว่า ที่ไหนที่มันเดินแบบเรียบๆ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะ น่าจะเป็นนี่มั้ง ต้องไปที่เซ็นทรัล ดูซิว่าเหลือเยอะเปล่า เหลือตรงนี้ เดี๋ยวนะ เซ็นทรัลอยู่นี่ แล้วขึ้นไปข้างบน อะไรเนี่ย ต้องมานั่งฟาร์มม่อน อยู่นี่เหรอ ทำไมไปแอบอยู่ตรงนั้นวะ ที่นี่น่าจะมีเยอะอยู่อะ ถ้าผมเปิดที่นี่ก็น่าจะได้เยอะอะ ตรงนี้เหรอ ไหนวะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว 3 ตัว โอ้ เอามึงด้วย ไหนๆก็ตามแล้ว หมดแล้ว โอเค น่าจะมีแค่นี้ โอเค เปิดเลย อันนี้ เปิด แวบ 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 นี่มี300ตัว น่าจะพออ่ะ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ โอ้ย level up ไม่เหยียบแล้วเว้ย ไอ้นี่แม่งตายยาก เอ้ยโอ้ยติด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึง กูโยนก่อนละ เฮ้อ อ่ะตาย ยากอะ โอ้ยมือแบบไม่มีอะไรให้จุกแล้วโคตรยากเลยเอ้าแล้วมาเกิดที่นี่ โอ้ตายแล้วกู เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปพังเมืองซะหมดเกลี้ยงเลย แม่งไม่น็อกแบ็กด้วยไอ้นี่ ไอ้เวนไอ้นี่น่ารำคาญ ไอ้อ้วนนี่เหรออุ้ย หมอกนี่อันตรายนะ นี่ต้องข้างหลัง ไม่เดิน อ๋อไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ เนี่ยตัวเล็กๆเอ้ยไอ้ตัวนี้ไม่เอา เอ้าเธออยู่ข้างนอก เอามาเลยตามมาเลย เออ นี่ไง ต้องเก็บไอ้พวกตัวเล็กๆเดี๋ยวตัวใหญ่มันรู้ <laughs> ไอ้ไง ไปทีละหลัง ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ เอ้ย เกือบ ไม่เกือบไปโดนไปแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่แหละไอ้นี่แน่ ต้องดูเลือดไปด้วยนะ โอ้โหเป็นตัวใหญ่เลือดไปที่ดิ โอ้ย โอ้โห ผ้าพันแผลก็ไม่ได้เอามา เนี่ยวนแม่งรอบเนี่ย นี่ไง นี่ไง เออมาให้เลยให้หมด เอาตัวเล็กๆตัวโอ้เอ้า ลืมดูเลือดที่ เออเอ้าลืมแกลืม save ก็เดี๋ยว ไปทำหมัดกันนะ ไหนๆก็มาแล้ว เรียกอะไรว่าสนับมือไม่ใช่หมัดสนับมือ มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียววะ ประมาณนี้ นะ สร้าง โอ้โห สเตน100 ออฟทัคเคิล ได้มาแล้ว แล้วยังไงอ่ะ เนี่ย แท็กไว้ อัปเกรดใช้ไอ้นี่อีก โอ้โห เฮ้ย สูตรผมเต็มแล้วนี่ เฮ้ย แต่ว่าอาหารขาย3นะ ไปเลยครับ ไม่อยู่แล้วครับ ไปดีกว่า โอเค ครบแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมไปจุดที่นี่ก่อน ไปเก็บของกลับมาก่อน หรือไม่ไปเก็บดี ผมตาย ตายไหนวะ เซนทรัลใช่ไหม เซนทรัล อยู่ตรงนี้ <laughs> ตายตรงนี้ โอเค งั้นเอาไว้ที่หลัง ผมไป Escape Pod ดีกว่า มันก็ใกล้อยู่นะ อ๋อ แต่ตรงนี้มันจะมีแบบ มอนสเตอร์เยอะเลยอะ ตรงเนี้ย งั้นไปเลยดีกว่า หนีเลยไม่อยู่แล้ว ได้ของครบแล้ว save ก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ save เลยสักจุด โอเค มา เหลือ อันเดียวเนี่ยแหละ อะไรอะ เอ้า คืออะไร คืออะไร ทำไมอยู่ดีมันเพิ่งขึ้นล่ะ อะไรครับ Broad the escape pod ไปเลย อยู่ทำไม ไม่อยู่แล้วโว้ย <laughs> Well goodbye เอาเครดิตเลย <laughs> โอเค ไม่แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรต่อจากนั้นใช่ไหม
Is an automated recording sent from K23, the Crown Station. All working evacuation transports are outbound.
บันทึก
Please keep calm and wait for the maintenance.
So I escaped and left everything behind.
ฉันหนีแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังอีกครั้ง
Again. There was the accident, of course.
แน่นอนว่าอะไรอ่ะ
Something wrong with the escape pod thruster. I lost my arm.
เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เฮ้ย อะไรอ่ะ สถิติ จับปลาไป910ตัว <laughs> เทมสัตว์ไป16ตัวเอง ตัดไม้ไป599โอ้ผมเดินไป500,000เลยเหรอเมตร นอนไป414ชั่วโมง ไป92ครั้ง แล้วคุณไม่ได้เป็นมังสวิรัติ <laughs> จะเป็นได้ไงวะ กินแต่ผักเนี่ยเหรอ จบแล้ว ก็เป็นว่าสำหรับอ้าว อันนี้บอกว่าบันทึกจะถูกกู้คืนไปยังช่วงเวลาก่อนเข้าสู่ยานหลบหนีภารกิจหลักเสร็จสิ้นแล้วคุณสามารถทำ quest เสริมและกิจกรรมอื่นๆได้ อ๋อให้สำเร็จได้โอเคก็คือเราสามารถกลับไปทำ quest ที่ยังเหลือ อะไรกัน ตามหา เรียกการหลบหนีจากสถานที่อันเลวร้ายนี้ อ๋อ โอเค ผมทำ quest หมดแล้ว ไหน Collection แล้วก็ดูที่ Total Progress Main Quest ก็ 100% แล้วนี่เหลือเหรียญเหลือ Interest Point เกาะหลัก Underground ยังไม่หมด เอาเป็นว่าสำหรับเกม DYSMANTLE ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ยืดยาวเกินมาแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวพวกสูตรอาหารหรืออะไรต่างๆที่ผมยังทำไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างมาเล่นแล้วกันเพราะว่าผมจะได้เก็บ achievement ด้วยสุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเจอกันเกมหน้าดูที่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรดี เอาเป็นว่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยสำหรับ DYSMANTLE แล้วก็ part นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม